สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงอ่อนสาวลาวจ้า
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวจ้า อุ๊ยเสื้อขาดลืม
<laughs> บ่เป็นหยังดอก ใส่มากี่ปีแล้วเนี่ย <laughs>
<laughs> กาตั้งแต่กำเนิด
ว่าไป โอ๊ยเนาะ เออ ทุกคนมื้อนี้ก็สิมาอันนี้เนาะ สิมาเว้าเรื่อง มาถามน้องนุ่นเนาะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไสนะน้องนุ่น
อยู่ที่อ่าศูนย์ลอยฟ้าที่สามย่าน
อ่า สามย่านมิตรทาวน์เนาะทุกคนเนาะ อันนี้อยู่ที่ชั้นห้าเนาะ มันจะมีสวนลอยฟ้าเนาะ เออ อันนี้อยากถามน้องนุ่นว่า เออ เป็นหยังคืออยากเรียนอยู่ที่ เอ่อ ประเทศไทย
เอ่อ ก็คือ อันอยู่ที่ประเทศลาวแม่นบ่คือน้องนุ่นแบบว่าเรียอยากเรียนใช่ปะอยากเรียนแต่ว่าต้องทำใจคือออกจากโรงเรียนเรียนจบมสามแล้วก็ออกจากโรงเรียนไปทำงาน คือในตอนนั้นก็คืออยากเรียนประมาณนั้น แล้วก็ออกจากโรงเรียนไปเฮ็ดงานแล้วก็นั่นแหละ พอเรามาอยู่ประเทศไทยใช่ไหมแล้วเราก็มองเห็นโอกาสว่าเฮ้ยประเทศไทยเพิ่นนั้นสามารถเปิดโอกาสให้บ่เพิ่นบ่ได้สนใจว่าเราสิเป็นคนชนชาติใดนะ เพิ่นบ่ได้สนใจ แต่ว่าเพิ่นก็คือแบบเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ได้ที่บ่ได้เรียนน่ะ ที่แบบออกไปหาเงินช่วยพ่อแม่หรือว่าออกไปหาเงินให้พ่อแม่อิหยังแบบเนี้ยก็เลยแบบเพิ่นเปิดโอกาสให้เห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยอยากเรียนคืออยากเรียนต่ออยากเรียนนี่แม่นแล้วก็อยากรู้ว่าการศึกษาประเทศไทยกับประเทศลาวนี่แบบสิคือกันบ่แล้วสิแตกต่างกันจั่งใดอิหยังประมาณเนี้ย
อืม อันนี้สิเล่าให้ฟังเนาะว่าความแตกต่างอะ สำหรับที่เอื้อยเรียนมานะ เอื้อยรู้สึกว่า อ่า การเรียนในไทยเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะแบบว่า เอ่อ ใส่ใจในการเรียนน่ะ
แม่น
รู้สึกว่าการเขาเจ้าใส่ใจในการเรียน
เห็น
รู้สึกว่าเขาเจ้า อั่น ให้ความสำคัญในการเรียนน่ะ เออ แบบเวลาเอื้อยเข้าไปเรียนน่ะ เอื้อยรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เนี่ย ขนาดเอื้อยเรียน ม.ต้นนะ เอื้อยยังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มัน มัน มันยากนะ อิหยังหั้นนะ รู้สึกว่ามันยากหั้นนะ เอ่อ คือตอนนี้ ตอน ตอน ตอนที่เอื้อยไปสมัครไปเนาะ เอื้อยก็ เอ่อ สมัครประถมแล้วก็ แล้วก็ค่อยไปเทียบวุฒิหั้นนะ แล้ว แล้วเอื้อยเพิ่งจะรู้มื้อนี้ว่าแบบ อ่า อาจารย์บอกว่าเทียบวุฒิบ่ได้เนาะ เพราะว่าบ่มีเกรดใน ในลาวหั้นนะ แต่ถ้าจะเทียบได้ก็คือตอน ก่อนสมัครอะ ก็คือเทียบตั้งแต่ตอนสมัครตั้งแต่แรกแรกเลยหั้นน่ะ เออ อันนั้นน่ะอาจจะเทียบได้เพิ่นเว้าหั้นนะ ก็เลยแบบ เออ เทียบบ่ได้ ก็เลยมาคิดอีกทีรอบ อีกเทื่อหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบ เอ่อ การที่เราเทียบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า เอ่อ การศึกษาอยู่ที่ลาวกับแบบ เอ่อ ที่ไทยมันก็แตกต่างกันหั้นนะ เพราะว่ากลัวแบบว่าถ้าสมมุติแบบวันหนึ่ง เอ๊ย ถ้าแตกเทียบไปแล้ว ถ้าสมมุติแบบว่า เอ่อ หนูเทียบได้จั่งซี้นะ แล้ว แล้วแบบเราบ่มีความรู้นะ สมมุติว่าเออ
แม่นเราบ่มีความรู้
เรา เราจบมาแล้วแบบ มัน มัน มันบ่ได้คุณภาพอะนะทุกคน ถ้าสมมุติหนู ท อั่น ถ้าสมมุติแบบหนูเทียบได้ หนูก็จะเทียบแบบ ม.ปลาย ม.ปลายแบบ เออ ของไทยเลยจั่งซี้นะ อีก อีกสองปีก็จบจั่งซี้นะ ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ถ้าสมมุติเราเรียนไปแล้วแบบ เฮ้ย เราไม่มีความรู้ แล้วแบบความรู้ของเรายังไม่ถึง แล้วถ้าสมมุติแบบ เออ เรา เรา เราอยากไปแบบต่อมหาวิทยาลัยจั่งซี้นะ รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ยากหั้นนะ ก็เลยคิดว่า เอ่อ การที่แบบเราเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย เอ่อ จากศูนย์ไปหาสิบเนี่ย รู้สึกว่าแบบ เออ มันก็ค่อย ส ไต่ไปแต่ละสเต็ป สเต็ปหั้นนะ ก็เลยบ่อยากข้ามสเต็ปไปเนาะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ เทียบบ่ได้ก็
บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังหั้นนะ แบบ ก็เรียน เพราะว่าแตงอะอยากเรียนเอาความรู้ทุกคน เพราะว่ากลัวแบบถ้า ถ้า เอ่อ กลัวแบบว่า อ่า ถ้าแบบว่า อ่า เรา เราจบมาแล้วย้านแบบ เออ ความรู้เราบ่ถึงอิหยังจั่งซี้นะ ถ้า ถ้าเราจะไปต่อมหาวิทยาลัยหั้นนะ
แม่น ใช่ ถ เขาแบบมันต้องความรู้ด้วย ประเทศไทยอะ มัน มัน มันบ่คือประเทศเราเดะล่ะ สิเฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ด แต่ว่าประเทศไทยเพิ่นต้องแบบเน้นความรู้เดะ
แม่น ยากทุกคน มหาวิทยาลัยเนาะ อันนี้แบบเอื้อยนุ่นดาวก็แบบ เออ มาให้กำลังใจหั้นนะ เพราะว่าเอื้อยบอกว่า เอื้อยแบบ เอื้อย อั่น เอื้อยก็แบบ คืออาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่าเทียบได้นะ แต่ถ้าตอน ตอนแรก ๆ ที่สมัครเข้ามาก็คือเทียบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ก็คือตัวหนูเองก็ด้วยความที่บ่รู้ด้วยนั่นแหละ เออ ก็เลยแบบ เออ สมัครเข้าโดยที่แบบว่า อ่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยหั้นนะ แล้วหลังจากนั้นก็คือมาเทียบทีหลังหั้นนะ แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่า เออ เทียบบ่ได้แล้วหั้นนะ ถ้า ถ้าจะเทียบก็คือเทียบตั้งแต่ตอนแรก ๆ หั้นนะ แล้วเอื้อยนวลดาวเลา เลาก็บ่ เออ เลา เลาก็มา มา มาให้แบบให้ความรู้หั้นนะ เอื้อยนุดาว อั่น เลาก็บอกว่า เออ ทางที่จริง อั่น อั่น เพิ่นก็บอกว่าแบบ เอ๊ย สำหรับในการเรียนน่ะ เอื้อยบอกว่า อั่น เอื้อยอยากบอกว่าแบบ เอื้อยอยากให้เรียนแบบตั้งแต่สเต็ปแรกแรกเลยหั้นนะ เพราะว่าถ้า ถ้าสมมุติเราเทียบไปเนี่ย เอ่อ ความรู้เราบ่ถึง หรือว่าถ้าเราจบมาเนี่ยมันก็บ่ได้คุณภาพอิหยังแบบนี้หั้นนะ เออเพิ่นก็เลยแบบอยากให้เรียนแบบตั้งแต่แบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยหั้นนะ
แม่นก็
มันจะก้าวไป เพราะว่าเราก็ เราบ่ได้ก็จริงภาษาไทยเนาะ แต่ว่าการเขียนของเรามันก็จะแบบ บ่ บ่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือน เหมือน เหมือนภาษาเราหั้นนะ จั่งซี้เนาะ
แม่น ประมาณนั้นแหละ
อืม
เราต้องแบบเรียนไปทีละขั้นตอนขั้นตอนน่ะ มันจะดีกว่า
แม่น ก็เลยแบบ เออ ก็คิดมาอีกเทื่อหนึ่งก็แบบ เออ บ่อยาก อั่น ลัดสเต็ปเนาะ เพราะว่าการที่พอ ม.ปลายแล้ว อั่น บทเรียนมันก็สิ สิยากขึ้นหั้นนะ ม.ต้นหรือว่า ม.ปลายจั่งซี้เนาะ แล้วอีกอย่างแบบ เออ ตัวแตงเองก็ยังแบบยังบ่ได้เข้าใจภาษาไทยขนาดนั้นหั้นนะ บางคำแบบ คำแบบราชาศัพท์จั่งซี้นะ หรือว่าคำแบบมันยากยากอะ เออ ก็ยังบ่ได้เนาะ อืม ก็เลยคิดว่า ก็เลยคิดว่าแบบ เอ่อ เรียนตั้งแต่สเต็ปแรกดีกว่าหั้นนะ แล้วอันนี้ยังสิมีโอกาสได้ อั่น เรียน กศน. บ่
ก็คิดว่าปีหน้า ปีหน้านี้แหละ ถึงสิเป็นจั่งใดก็ปีหน้านี้แหละ รอเบิ่งว่าคิดว่าจะได้เรียนต่อไหมหรือว่าจั่งใด นั่นแหละ
อืม
รอเบิ่งปีหน้าก่อน เพราะว่า <chuckles> พูดถึงเรื่องครอบครัวแล้วแบบมันก็แบบ เออ ที่ เอฟ ซี แบบมาให้กำลังใจแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดเรื่องครอบครัวมากคิดเรื่องตัวเองมากดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยคิดเรื่องตัวเองคิดเรื่องอนาคตตัวเอง แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคนเล็กอะคือเราเป็นลูกคนโตอะไรประมาณเนี้ยคือเราต้องแบบรับผิดชอบครอบครัวคือไม่มีอะไรก็คือเราทุกอย่างไงแบบที่บ้านก็บ่ได้หาหยังเลย
อ๋อก็คือเหมือน เหรอ อืม
ที่บ้านก็แบบเพิ่นก็บ่ได้มีหยังหาหยังประมาณเนี้ยนะแต่ก็
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ อยู่บ้านเราก็
แม่นมีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแค่นั้นก็เลยแบบว่าอยากเรียนไหมอยากเรียนมากๆเลยแต่ว่าแบบรอเบิ่งปีหน้าถ้า <chuckles> เพิ่นดลบันดาล ถ้าเพิ่นดลบันดาลให้เรียนได้ให้ได้เรียนก็
อันนี้มันบ่เกี่ยวมันอยู่ที่แบบ
ก็จะลองมา
มันอยู่ที่ตัวเราเองที่เราลิขิต เอ่อ อนาคตของเราเนาะเออ
มันก็แม่นอยู่ก็แม่นแต่ก็นั่นแหละจะพยายามแบบเรียนให้ได้ถึงจะเป็นจั่งใดแล้วแบบเออครอบครัวก็แบบเอออันให้เท่าที่ให้ได้อิหยังประมาณนี้ก่อนแบบยังมีอันหนึ่งมีหนึ่งที่อยากสร้างตอนนี้ก็คือสร้างให้เพิ่นแล้วแล้วก็ว่าจะเรียนนั่นแหละก็ค่อยสบายใจแน่
นั่นแหละ สร้างอิหยัง
เดี๋ยวเขาบ่บอกเขา
อ๋อ โอเค
<chuckles>
<chuckles> นั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ แบบ เออ ก็แบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนก็มีโอกาสก็ค่อยไปเรียน ตอนนี้ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันก็มี เอ่อ ในยูทงยูทูบอิหยังแบบนี้ เขาเจ้าก็เปิดแบบให้เรียนมีเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ
ถ้าถ้าเรียนก็บ่รู้ว่าทำงานตรงเนี้ยบ่รู้ว่าจะได้เรียนหรือเปล่าเพราะว่านั่นแหละ
มันก็เรื่องเวลาเนาะ เรื่องวันหยุดอิหยังจั่งซี้ก็ต้อง
แม่นเรื่องวันหยุดหยังจั่งซี้อะ
ต้องหาโอกาสหรือว่าต้องแบบหาอันเนี้ย เวลาให้มันเหมาะเจาะเขาเนาะ เพราะว่ากว่าเอื้อยสิได้เรียนก็นู่น ห้าปี หกปี หกปี ถึงปีที่หก ปีที่เจ็ดแล้วสิ สิได้เรียน อันนี้คือปีที่เจ็ดแล้ว เออ ถึงจะได้เรียนเนาะ
โอ้โฮ
มาทำงานที่ ประเทศไทย
ปีที่เจ็ดเลยเหรอ
เออ ปีที่เจ็ดแล้ว
โอ้โฮกว่าจะได้เรียนเนาะ
อืม ก็จะเรียนนั่นแหละทุกคน
อายุเท่าไรแล้วอายุยี่สิบสองเหรอ
ยี่สิบสอง
โอ้โฮ
ยี่สิบสอง นั่นแหละ เออ
ถือว่าแบบนานนานมากกว่ารอการรอคอยแบบ
อืมเอื้อยรู้แล้วว่าการที่แบบ
มันต้องแบบมันต้องมมีจังหวะของมันหั้นนะเนาะ
หือ ใช่ มันต้องมีจังหวะของมัน เรื่องเวลาหรืออิหยังแบบนี้เนาะ เอื้อย เอื้อยรู้แล้วว่าแบบการที่เราบ่มีกำลังใจหรือว่าเราหมด หมดพลังในการแบบ เออ ในการสิบ่เฮ็ดอิหยังเลยอะ แล้วเราลองไปปรึกษาคนที่เก่งกว่าเราอะ
จริง
เออ
มันจะเพิ่มเพิ่มพลังแบบเฮ้ยเขาเขาอันนั้นเขาแบบเหมือนเขาเว้ามาแล้วเฮ็ดให้เรามีแรงบันดาลบันดาลใจประมาณ
จริง อันนี้เอื้อย เอื้อยก็เลยแบบ อั่น มื้อนี้เอื้อยคุยกับเอื้อยนุชดาวเนาะ เออ เลาก็มาแบบ เออ บอกแล้วก็ให้กำลังใจอิหยัง เอื้อยรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันมีแบบ มันมีพลังหรือว่ามันมีเอเนอร์จีขึ้นมาเลยว่าแบบ
ไม่น่า วันวันเนี้ย
<chuckles>
นู่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยมี energy ในการทำคอนเทนต์ละ
ปกติจะแบบน้อยดาวหั้นนะทุกคน เออ มื้อนี้ก็เลยแบบพอได้คุยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบ เนี่ยเราอยากพัฒนาตัวเอง เราอยากเก่งขึ้นเนี่ย เราอยากแบบ เอ่อ ทำคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็อยากแบบพัฒนาตัวเอง ทำจั่งใดก็ได้ให้ตัวเองแบบ อ่า ดูดีขึ้น หรือว่าแบบมีความรู้เพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งอะนะ
แม่น
เออ เอื้อยก็เลยว่า
มันก็
เออ แต่ว่าเรื่องการเที่ยวมันก็ช่วยใน ในระดับหนึ่งอะนะ แต่ว่าการที่เราได้ปรึกษาคนที่เก่งกว่าเรา คน คนที่แบบว่าเขามีประสบ
มันก็
ประสบการณ์อิหยังจั่งซี้น่ะ
แม่นมันก็ผสมหลายๆอย่าง
เออ มันสิรู้สึกว่าแบบ เออ มีแรงบันดาลใจว่ะ อะไรเงี้ย เขาเฮ็ดจั่งใดเขาถึงประสบผลสำเร็จหั้นนะ เขาทำจั่งใด อิหยังจั่งซี้นะ
เออนั่นน่ะเห็นเราได้โลโลยูทูบเบอร์ไวเด้
เออเลาหนึ่งแสนซับละ เห็น อั่น เห็นเลาสิมา มา มากรุงเทพ อั่น ต้นเดือนหน้านี้แหละ เออ เพิ่นก็เลยนัดเอื้อย เลยบอก โอ๊ย ขอบใจหลายหลายเด้อเอื้อยที่แบบว่าที่นึกถึงน้องอิหยังจั่งซี้นะ เออ ก็ไปหากับข้าว อั่น อั่น ยูมิ ตุ๊กตานั่นแหละ
มาจากมาจากวันหยัง
เชียงใหม่
มาวันหยัง
บ่แน่ใจ อั่น บ่แน่ใจคือกัน
อ๋อเอ้ยนุดามาแต่เชียงใหม่พู้น
ใช่
คือคือมาไกลแท้
เอ้า ก็นางมาเที่ยวกรุงเทพนี่ล่ะมั้งเนาะ
อ๋อ
อืม นั่นแหละ
โอ้มาไกลเดะล่ะเชียงใหม่พู้นเลาอยู่กรุงเทพเลาเป็นคนลาวบ่
อ้าว <laughs> เป็นคนลาวสิ
เอ้าเป็นคนลาวคือไปอยู่อันนั้นอยู่เชียงใหม่
อ้าว ก็เอื้อยลาวแต่งงาน อ่า มีสามีอยู่ที่เชียงใหม่ไง
อ๋อเอ้ยนุดาเลามีสามีเชียงใหม่
เออ
อ๋ออ๋อ
เออ นั่นแหละ
โอ้โชคดี
ใช่ เอื้อย เอื้อยเลาเก่งก็เลยแบบว่า อั่น เอา เอาเอื้อยเป็น เอาเอื้อยนุชดาวเป็นแบบ idol เนาะ เป็นแรงบันดาลใจในการแบบทำคลิป ทำคอนเทนต์เนาะ แต่ นั่นแหละจ้ะทุกคน เอ่อ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ อันนี้ก็คือจะมาบอกว่าแบบ เฮ้ย ทำไม อั่น คนลาวถึงแบบอยากเรียนอยู่ที่ประเทศไทย เออ เอื้อยสิเล่าเรื่องหนึ่ง ยังมีคนหนึ่ง เอ่อ มีเพื่อนคนลาว อั่น เออ เขาก็บ่จัก เออ เอื้อยก็บ่จักเขาดอกเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าทักมาทาง อั่น TikTok ของเอื้อยหั้นนะ เขาเจ้าทักมาว่าแบบ อั่น ก็ถามเรื่องข้อมูลในการเรียน เรียน กศน. นี่แหละ เพราะว่าเขาเจ้าก็อยากเรียนหั้นนะ เขาบอก เออ เขาเว้าว่า
อ๋อ
แต่ว่าเขาอะยัง ยังบ่ได้ภาษาไทย ยังอ่านภาษาไทย แล้วก็แบบเขียนภาษาไทยบ่ได้หั้นนะ เขาว่าแบบ เออ อยาก แต่ว่าอยากไปสมัครเรียนน่ะ สมัครเรียนได้บ่ อิหยังจั่งซี้นะ ก็เลยบอกว่าถ้าสมัครเรียนเข้าไปเรียนเลยอะ ประถมอะอาจจะบ่ได้ แต่ว่าถ้าสมัครเรียนแบบผู้บ่รู้หนังสือจั่งซี้ แค่พาสปอร์ตนี่ก็สามารถสมัครได้แล้วหั้นนะ เพราะว่าการที่เราจะเข้าไปเรียนประถมนี่เขาต้องวัดระดับเราก่อนเดะ เขาถามเราก่อนเดะว่าแบบ เฮ้ย เนี่ย อ่า ว่าแบบว่า อั่น ตัวแบบตัวเราอะได้ ได้ ได้ส่ำใด อิหยังจั่งซี้นะ เออ ถ้าบ่ได้ก็เขาเจ้าก็จะให้แบบเรียนแบบผู้บ่รู้หนังสือไปก่อน แต่ว่าถ้าพอเราเรียนไปแล้ว เออ เขาเจ้าก็ประเมินได้แล้วว่า เอ้ย คนนี้แบบ อั่น เอ่อ มีศักยภาพพอในที่จะแบบไปเรียนแบบประถมได้แล้วกับเพื่อนเพื่อนอิหยังจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็จะแบบ เอ่อเอามาเรียนจั่งซี้นะ
อ๋อแบบแบบคืออนุบาลหยังซี้เหรอ
เขาเจ้าก็จะสอนแบบภาษาไทยหั้นนะ
อนุบาลเนาะ
ตั้งแต่ กอไก่ ขอไข่ การออกเสียง แล้วก็นู่นนี่นั่น อิหยังประมาณนี้ล่ะมั้ง แต่ว่าอันนั้นน่าจะเรียนทุกวันอาทิตย์ เอื้อยก็ถามแหละ แต่ว่าเปิดสมัครอีกรอบหนึ่งอะน่าจะวันที่ เอ่อ วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะ
หนูน่าจะพูดได้อยู่น่าจะพอเขียนได้เขียนได้
แต่คิดว่าน่าจะสมัครประถมได้เลยนะ
อืม
โอเคจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ อันนี้ก็ต้องขอบใจน้องนุ่นหลาย ๆ เด้อ แล้วก็ขอบใจสถานที่สวยๆงามๆแบบนี้เลยเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
ตอนนี้ก็คือ เอ่อ อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์เนาะ อันนี้เป็นซันลอย อัน สวนลอยฟ้าเนาะ สามย่านมิตรทาวน์เนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือหาแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบ เออ เงียบๆ คุยกันอะนะ ตอนนั้นคนหลายหลายแต่พู้นเนาะ โอเค ไปแล้วจ้ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ ก็ฝากติ เอ่อ ฝากให้กำลังใจด้วยกัน ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ หรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนพวกหนูก็คือสามารถกด Super Thanks ตรงรูปหัวใจได้นะคะ ไปแล้วสบายด
สี บายดี
บ๊ายบาย เดี๋ยวให้เบิ่งทุกคนวิว ตรงสามย่านมิตรทาวน์ สวนลอยฟ้า นี่เห็นวิวแบบนี้เลย ตึกมหานคร แล้วก็จะเห็นแบบเออวัดหัวลำโพงนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ้าใส่แหละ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 เอาอย่างนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็นตึกใบหยกจ้า บ๊ายบาย